สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้จะมา หมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ ก่อนที่เราจะสระผม เราก็จะหมักผมทิ้งไว้ด้วยน้ำมันมะพร้าวประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีก็ได้นะคะ เพราะว่ามันช่วยให้ผมของเราไม่แตกปลายนะคะ อันนี้คือดีขึ้นแล้วนะคะ เมื่อก่อนผมแตกปลายมาเยอะมาก นะคะอ่ะดู เห็นบอ อืม นะคะ สุขภาพผมสำคัญนะคะ อืมสะบัดต่อสะบัดสะบัด
สะบัดต่อสะบัดสะบัด หมักผมด้วยน้ำมะพร้าว นี่น้ำมะพร้าวนี่คือใช้จริงนะดูสิไม่เห็นท่อเนาะจะหมดแล้วอันนี้คือว่ายังแต่ใส่ละใช้จริงไม่ได้มาเป็น อะไรนะเขาเรียกว่านะรีวิวสินค้าใดๆมาบอกว่าเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่รู้หรือรู้ก็ ว่าน้ำมะพร้าวหมักผม นี่ค่ะ นี่ค่ะละเลงไปเลยจ้า นะจ๊ะ นี่เห็นไหม บางคนก็ทำมะกอกไงใช่ไหมล่ะเหมือนกันหมักผมด้วยน้ำมะกอกน้ำมะพร้าว นี่ก็มาดูผัดผมดำนะคะมะกอก นะจ๊ะทิ้งไว้สามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรประมาณนั้นแล้วแต่ ก่อนที่เราจะสระผมนะคะ จะหมดแล้วเนี่ยดูสิหมดแล้ว ใช้น้ำมะพร้าวนวดหน้าก็ได้นะคะก็ดี ทำให้หน้าแบบว่าหน้าชุ่มชื้น ไม่ติดไม่แห้งกร้านนะคะ แต่พวกนี้ชอบมาหมักผมว่าทุกคนจ้า หมักผมแล้วก็ดื่มดื่มน้ำมะพร้าวตอนเช้ากาแฟดำขับถ่ายดีมาก นี่เห็นไหม ทั่วยังเอาให้ทั่วนะคะ เห็นไหม ช่วยได้ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถลองทำได้นะคะส่วนตัวช่วยแล้วก็ ก็ก็ดี ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ค่ะไม่ได้ว่าเป็นกูรูอะไรแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ได้นะคะต้องการพัฒนาเส้นผมนะ เราก็ทิ้งไว้ แล้วเราก็ดื่ม เห็นไหม นี่ค่ะง่ายๆจ้า อันนี้อีกนิดเดียวจะหมดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ใส่หลายหยด คนผม อืม นวดหน้าก็ได้นะเธอ นวดหน้าก็ได้นะจ๊ะ น้ำมะพร้าวเนี่ยดูหน่อยสรรพคุณเยอะแยะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั่วหัวแล้วค่ะ หมักเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะไป รอให้ครบ สามสิบ นาที หรือจะหนึ่งชั่วโมงดีนะ <laughs> แล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วแต่เราได้ทั้งคืนทั้งวัน ก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็